สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนรุกุกเนียแซมไซทุกท่านครับ
ผู้ใดมาจะทั้งไรวะ
หลังจากนะครับผมที่เราได้ทำการแสดงรายการแมวล่าเสร็จแล้วนะครับ โดยประมาณนะครับผมประมาณ 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะครับ
ผู้ใดมาอีก
เราก็จะมาดูบรรยากาศนะครับผมหลังจากช่วงนี้นะครับผมที่เราก็นั่ง รับประทานอาหารกันอยู่นะครับ หรือว่าพูดตรงๆก็คือสแต็กแดกหานะครับผม
เดี๋ยวเลือกมาแต่ทั้งไรเลย
<laughs> เดี๋ยวแม่นไผออกเสียงผู้ใดก่อนนะ
อ้าววะเนี่ยนะมาแต่เมืองจริงแพงลิงไง
เดี๋ยวว่าไม่ดูว่าไม่ดู
มาแต่เมืองจริงแพงลิงใหญ่
อ๋อมาแต่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่อ๋อ
เออ
ว่าเป็นของจริง
โอ้แม่นไผครับนี่
ว่าเป็นของจริงล่ะ
คงจีนคงจริงทำไมไม่จน
ฮะ
แม่นเจ้าปะ
ไพ่เลยอังนี่ไพ่เลย
ฮะ
อังนี่กูคือมึงเลย
แม่นเล่าปะ
<laughs> อันนี้กู อันนี้มึงอันนี้มึง
เดี๋ยว แล้วกูคือผู้ให้ทำไม
โอ้ยโอ้ยครับพอคนรอ
มันคือรอทำไม <laughs> มาแต่ทางไรเนี่ย หรือมาแต่ไหน
มาแต่โกสง
มาแต่โกสง ไปเฮกหยังมาแต่โกสงมาฮะ
โอ้ก็ไปนั่นแล้วไปพุ่นมาแล้วอันยังครับสายสู้มันยังนี่
แม่นเจ้าว่าเนี่ยเอาให้ข่อยถาม
เดี๋ยว
แม่นเจ้าบ่เอาป้ายนี่มาติด
ป้ายนี่บ่
เจ้าบ่ตอบก่อน
แมนอีหลี
ติดไปสี่มุมนี่แม่นบ่
ติดไว้สี่มุมนี่แหละ
เจ้าคือบอกเจ้านี่คือบอกว่าห้ามไลฟ์สด
เฟซซิลผู้ใด
อย่าเห็นของข่อยข่อย
คือว่าจั่งซั้น
เอา
รักษาเท่าชีวิต
มันเป็นจังซี่หมู่เจ้ากำลังเข้าใจผิด
หมายความว่าจังใด
<laughs> ป้ายที่เขาบอกว่าห้ามไลฟ์สดหรือบันทึกนี่หมายความว่า
เวลาแสดง
บุค คลภายนอกหรือว่าใครที่ถือ มือถือหรือว่าถือวิสาสะในการไลฟ์สดหรือว่าถ่ายวิดีโอหรือว่าบันทึกไว้ ไม่ได้เกี่ยวกับทีมงาน <laughs> ป๊อปอินดี้สมายหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับทีมงานไลฟ์สดของเพจ
โอ้ ย เอา บ่ จังซี่
ยังไงล่ะ
หมู่ผมตั้งกล้องแล้วเด้ ตั้งกล้องอย่างดีแล้ว
น่ะ
เจ้าเพิ่นถือป้ายมา ทีนี้สมัยว่าข่อยเก็บของแล้วว่าหั่นเนี่ย เก็บของเลยแหม่
เก็บของตัวมันแล้วเหรอ
โอ้
เอาเพิ่นบอกว่า ห้ามไลฟ์สดพะนะ เอาห้ามจังได๋เพิ่นจ้าง
โพดโพเนาะแม่กี้เลยว่าเบิ่งที่แหละความหมายนี่บ่คิดว่าสายซุ่มเป็นคนแบบนี้เบิ่งที่แหละ
เพิ่นจ้างข่อยมาไลฟ์สดเพิ่นจังได้ว่าห้ามไลฟ์สด
เป็น กว่าสิเป็นจั่งซี้บ่แม่นหยังดอก
เป็นยัง
วิทย์น้ำเราคิดหลายไงก็คือใส่พลังงานหลายเราคิดหลายไง
เนี่ยนากันรอเบิ่งครับพี่น้อง
เอานี่ไง
<laughs> ยังว่าอยู่เพิ่นว่าห้ามไลฟ์สดไหม
เอาหมู่ข่อยตั้งกล้องแล้วอินนี่สมัยว่าเอาเขาเอาป้ายอะไรมาติดพะนะว่า
เออ
ก็เลยไปอ่านป้ายเลยว่าห้ามไลฟ์สด ไปเก็บของซั่นแหล้ว
เออคือเอิ้นข่อยมาสิ
แม่นบ่
ห้ามไลฟ์สด
ก็ว่าข่อยมาได้สดบ่
นั่นแหล้วผมมาไลฟ์สดจังได้ว่าห้ามไลฟ์สดเนี่ย
เอา
เข้าใจกัน
จังใดนี่
ห้ามไลฟ์สด
ไปได้อบัดนี้นะ
เอาจังใดนี่ครับยาย
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปนอนพักผ่อนมื้ออื่นสู่
อ้าวแล้วเราติบัดนี้
เอา
อีก
แล้วหรอบ่
แล้ว
มื้ออื่นสู่ใหม่ตัวเนาะ
สู่ไหมเอาเรื่องไหมมาให้พี่น้องเบิ่ง
เอาเรื่องไหมครับถามเบิ้ง
ครับผมเอาเรื่องใหม่ ครับถาเบิงโอ้นี่แม่ อาศัยหมูครับผมคุณแม่อาศัยหมู
โชว์ไปหนึ่ง โชว์ไปหนึ่ง
แม่อสม
ซื้อขนมมากเงินข่อยได้ไปผู้สื่น
บาด
บ่เอิ้นข่อยกินน้ำจ้าคำ กูจำไว้เลยเหมือนรุ่นมึงจื้อโลด
มี
เฮ้อหลัง
เหมือน
เฮ้
กิน
อสู้จ้ะ
200ไม่ได้กินซ้ำนี่ติ
คือเกลียดแท้ไทยแหละแม่อสม
มาเสียยังไงเนาะเขามีเงินหมดตัว200เนาะ
เอา ได้ว่าคือ
ซื้อขนมมาแล้วเสยตุยเอากูได้ขอกินทุกอย่าง
ว่ามื้อนี้คือจังหมานอยู่
หมานใส่บ่ได้จักบาท
เออมันอยู่ไหม
<laughs> เขาว่าแม่อสมได้หมานกับหมู่เขา
เจ้าหยังมึง
เออ
เจ้าหยังมึง
เอากันหน่วยตาตัวคันเอาดากเบิ่งบ่เห็นได้ล่ะ
มืออื่นมันแน่ละมันแน่ละเพิ่นต้องเรียกโตนข่อย
อืม อืม
เอาสิยังครับ
<laughs> มันเป็นความสุขของการกิน เนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับแม่อสมเพิ่นศูนย์แจ้งว่าศูนย์หยัง
ข่อยก็ศูนย์เฮือน
เออเข้าใจอยู่ว่าศูนย์เอาศูนย์หยัง
หมอนี่มันศูนย์
ห้ามไล่สดนี่แหละ
แน่
09 09
เรื่องหามไรสด มันคิด
เอาอีกแล้ว
09
บ่มันคิดไปทัวไงก็คือเริ่มเข้าใจผิดแบบว่า
แม่นบ่แม่กี้ เออ
ใส่พลังงานหลาย
เออ
หนึ่งเวียดนาม
เออ
สองย้ายบ้าน
เออ
สามทุบบ้าน
เออ
แล้วมันสร้างไม่อีก
โอ
เดี๋ยวอันเฮ็ดมือจังซี่มันหมายความว่าจังไดนี่อันตะกี้
้ ถือคิงไง เนี่ย
ข่อยเคยเบิ่งเจ้าอยู่เจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าพอใจคักเด้นี่ เห็นบ่
เออไม่
<laughs>
อันบิด
แน่หรอก
เขาว่าจะไม่กี้เขาว่ามืออื่นไม่เห็นข่อยหยอกมามืออื่น
นิ้วแป๊ะๆนี่ ผู้ใดว่า
ใช่ป่ะ
เชื่อเนี่ย
ข่อยบ่ว่า
เชื่อหรอว่า
เจ้าละว่าเอง
เขาว่ามันจะกินมืออื่นมืออื่นไม่เห็นใครดอก
อ่า
เออข้อยก็ยังบ่เห็นเราเลยตอนนี้
อืม
เจ้ากล้าเถียง
ตีที่
โหด
ข่อยบ่
แม็กกี้
โห
เจ้าตีข่อยข่อยก็เจ็บเท่านั้นแล้วมี
เคยถือกูลูกตี
เออ
ทำนั้นเด้
น้อยตีซื่อ
มันก็มีทำนั้นในความหมาย
อย่าขวนสิ
เออ
ให้นั่งไอ้ตีซื่อนี่คันตีข่อยก็เจ็บเท่านั้นเด้ข่อยบ่ตีไผคืนเด้อีหลี มีแต่คนวางสิล่ะข่อยเจอหลายแล้วอีหลี
อ่าอ่า
คันถึงตีข่อยเขาบ่สู้คืนมีแต่ข่อยสิเจ็บซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าข่อยแจ้งความนี่อย่าว่าข่อยเด้
เนี่ย
ทำร้ายคนพิการเด้ครับ
เจ้าไม่เห็น
นี่
มันมีหลักฐาน
มีนี่เด้
เจ้าไม่เห็น
ไม่ได้เขาถ่ายคลิปอยู่นี่เด้
อืม
เว้ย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 
บ่อยากให้เขาตีตอนมาทายเนี่ย
เขาถ่ายคลิปอยู่แม่เว้ย
ตอนตีมาทายไม่เบื่อ
บ่ได้ร้องเพลงแล้ว
โอ้ยเบิ่งไว้
บ่ให้ร้องเพลงแล้ว
เขาตีบ่ปากก็เรียก
ก็แล้วแต่แล้วสิตีไหมตีไหมตีไหมยังอยู่ในมือนี่สาดใส่ได้นี่
โอ้ยสาดถือคนนี่แหละโอ้ย
โอ้ยตอนมันก็เลยมีเงินไปซื้อของเงินบอกน้ำเมาดีดีมือจะจิ้มรอบเพ่งหยังมือจะจิ้มรอบเพ่งหยัง
เออ
ได้กินแล้วสิสาดข้อน้ำโคกใส่มันถือ
เจ้าละเจ้ามาอยู่โมโหข่อยก่อนน่ะ
บ่ได้ยั่ว
เจ้าว่าเจ้าสิตีข่อยไหม
เขาหมายถึง
เจ้าสิตีข่อยไหม
เขาหมายถึงเท่า
บ่หมายถึง
เออ
คอยว่าเคยบอกยังคอยบ่
อิหยังดอก เจ้าว่าเจ้าสิตีข่อยไหมว่าหันเจ้าว่าแล้วพี่น้องเป็นพยานนี่เอา
ว่าบ่เลยว่าโตยังสั่ง
เอาเจ้าว่าเจ้าสิตีข่อยว่าหันเจ้าว่าเขาเจ้าสิตีข่อยบ่ต้องเลยเจ้าว่าเจ้าสิตีข่อย
ว่า บ่เลยว่า
ว่าหันเจ้าว่าเจ้าสิตีข่อยเจ้าสิมาทำลายข่อยเนี่ยเอา
บ่เลยว่าจังสั่ง
มันผิดข่อยอะไรบ่เจ้าว่าสิมาตีข่อยเนี่ยข่อยตีเจ้าของข่อยก็เจ็บคือเก่าเนี่ยเจ้าตีข่อยข่อยก็เจ็บคือเก่าข่อยจะนั่งให้ตีเนี่ย
หรือ เลือฟังว่า
เออ
มาตีข่อยตีมันบ่มีหยังดอกข่อยสิตีข่อยข่อยบ่เคยว่าจังจักเที่ยสิตีข่อยก็ตีเลยเขาบ่
กอง ไอ้ยา
เออ
เคยว่าอีหลี
เออ
ไอ้ยาเลือต้องฟังว่ากองเลือบ่ฟังว่าเลือสิฟังว่าบ่กองเลือสิฟังบ่ฟัง
ประเภทเรื่องการว่าเจ้าสิตีข่อยว่าหันนี่เจ้าสิตีข่อยว่าหันเลย เจ้าสิตีข่อยว่าหันพี่น้องเพิ่นก็ได้ยินผู้ใดก็ได้ยินนี่เอานางนี้นำกันนี่เอา
โอ้ยว่าเบาซื่อๆว่า
เว้าซื่อๆดิเจ้าทุนแล้วดิ
บักกาตีที่รักว่าหลอก
เอ้ย
เจ้าว่าเจ้าสิตีข่อยดิเจ้าว่าดิ
เขาไม่ได้จะไปตีของโลกมาตาหักกระดอ
ไป
หนวดทำเป็น
ออยเอากันแล้วครับพี่น้องออยเอากันแล้ว
บ่ต้องเว้าดอก
โอ้ย
มือ
อ๋อ
เจ็บปุ๊บลูกลองเพลงสั่งเพลงเร็วกรอบ
เดี๋ยว
เอาล่ะเจ้าสิตีข่อยข่อยบ่ให้ลองแล้ว
อันที่ว่าหันข่อยปล่อยให้นางอยู่นำกันสองคนนี่บอกอิหยังกันแน่นี่
เขาก็เว้าว่าไปซื่อละ
สองคนยังมีจืดว่าฝันหงยังเงียบจะได้ยังเป็นหัน
ไม่ใช่จืดแล้วมานั่งฝันบักฮง
ที่ตำกับว่าตำเฝ้าตำเฝ้านี้ก็ว่าเป็น หาเมื่อสนุก
เราไปแล้วล่ะ
โอ้
มันนี่หัวตึนตึน ว่าตีหรือบ่ลงหรอก
ครับพี่น้องบรรยากาศที่แล้วแล้วนะครับน้องแม็กกี้ฟรีสไตล์นะครับมานั่งกินอันขนมอยู่กับน้ำโคกนะครับ
กินขนมครับ
หนาเพิ่นรอแถขาวใสกระจางเลยวะใส่หยังมาเนาะ
พอดี แม่อสมอแล้วเลี้ยง
โอ้แล้วเลี้ยงบ่
ครับ
นั่นข่อยว่าแล้ว เออบัดยามอ้ายบ่อยู่นี่โอ้คนอื่นเลี้ยงดีดีบัดยามอ้ายอยู่บ่มีผู้ใดเลี้ยงเลย
บ่มีแล้ว
โอ้โหปะโถ โจดอีกแล้วครับพี่น้องนะครับผม
กินแล้วกินอย่างเดียว
ไปซื้อหยังมาว่าหันสายซุ่ม
คือน้ำโคกครับ
ว่าหันเพิ่นสิแซงอ้ายมาเด้
เดี๋ยว
พอดีอ้ายลบหลุมเพิ่นก็เลยเบรกบัดนี้
บ่แม่นเจ้าขับรถจังซี่มันบ่ถูกต้องเด้พี่
เอาอีกแล้ว
ข่อยสิแซงเจ้าบ่ให้ข่อยแซงนี่จังได๋ข่อยบ่เข้าใจคือกันผู้ใดขับรถ
กูลบหลุมกูลบหลุม
บ่ ข่อยก็เบิ่งอยู่ว่ารถฮุ่นไดคันนี้รถฮุ่นไดสีดำคันนี้มันคือคุ้นๆแท้
พอใจยัง
เอาประตูทางห้องรับแขก
พอใจแล้วไป
เอาใส่สู้หัวนอนพุ่นสิ
บ่ก็คือ ข่อยบ่เข้าใจว่า ฮู้อยู่ว่ารถสิแซงออกขวางนี่มัน
เออ
บ่ให้เขาแซงไง
เจ้าสิไปร้อนสายซุ่มบ่สายซุ่มนั่นน่ะ
โอ้ย เมารู้แค่นี้
ทำเป็นกับฟึดกับฟัด
เรื่องนี้ก็อีกเรื่องนึง
เรื่องใดอีก
อันนั่นอันนี้
เรื่องรถว่าหันรถผู้ใดสีดำข่อยก็บ่รู้ว่ารถผู้ใด ข่อยสิแซงนี่มาปาดหน้าข่อยบ่ให้ข่อยแซง
กูขับกูขับ
ผู้ใดขับ
กูขับ
โอ้ยข่อยว่าสิ
ลบหลุมอยู่ เห็นอยู่แหละว่ารถมอเตอร์ไซค์มาบ่คิดว่ามันสิมาเร็วปานนั้นน่ะ
บ่ข่อยว่าสิเคาะกระจกมาอยู่ว่าผู้ใดรถผู้ใด
ผ่านน่ะโอ้ยโพดโพบักโม่บักแตง
โอ้ยพักจักว่ากันมาแต่ไสเนาะ
เนี่ยเอาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ
โอ้ย
เฮ็ดหยังกับมีแต่คนเฮ็ดหยังกับผิดไปเบิดครับผมพี่น้องมื้อนี้นะครับโอ้ยเนาะ
แม่จักผู้ใดมัดจุก
โอ้ยนะ
มันบ่แม่นว่าผิดไปเบิดดอก
เบื้องนี้ครับผมมัดจุกเนี่ยบ่ทันได้แก้อยู่ครับผมไปฮอดเซเว่นบ่ได้นี่
คือ
ฮะ
เซเว่นโกสุมนี่
โอ้เขาวางเลยล่ะ
นะครับ เขาก็บ่วางได้เลยล่ะเขาก็แนมอยู่
มันบ่แม่นว่าผิดดอก
โอ้ยคือสิเป็นตาหักเนาะ
กะตะหักอยู่นะอะจ๊ะอะจ๊ะนะครับผมครับ
นี่นะ
ครับพี่น้องผมว่าคือสิไปกันบ่รอดแล้วครับผม ต่างคนต่างหายต่างคนต่างศูนย์ไปบ่ไหวเลยครับผม นะครับพี่น้องนะครับผมมาช่วงนี้นะครับผมฮะ
ช่วงไหน
ช่วงนี้ละเว้ย นะครับ
อันกวนกันดี
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมฮะที่ติดตามรับชมนะครับผมฮะคลิปทางช่องทาง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมฮะพร้อมด้วยอีกหลาย ๆ ช่องที่นั่งตรงนี้ครับผม
ดังคือพวกไก่คุณลุงเด่น
พร้อมด้วยช่องแม็กกี้ฟรีสไตล์
ฝากช่องถอยน้ำเนี้ย
ช่องสายตู Official ครับ
ครับผม
ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ค่ะ
ครับ
ปุ๊กลุกเบิงกุย
<laughs> เอานะครับผมพี่น้องนะครับ อันคันยูโดนกว่านี้อาจจะมีมวยครับเดี๋ยวสิอัน หนีบ่ท่านครับผมฮะเฝ้าจบคลิปซะก่อนกันแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับจุงกราจุงกราออกคุณบาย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 เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ